สวัสดีครับ ผมจะทำคลิปก่อนแล้วก็ออกเดินทาง เข้ากรุงเทพแล้วก็จะ มีลูกค้า ที่จะเดินทางมาจากชลบุรีมารับผม จากนั้นก็ ไป วางฮวงจุ้ยไปลงรายละเอียดต่างๆทั้ง การดูตำแหน่งที่จะ ปักหมุด วางแนว บ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันจะต้องทำยังไงแล้วก็บ้านที่กำลังจะสร้างใหม่ จะต้องทำยังไง จะไปลงรายละเอียดหรือซักซ้อมทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฤกษ์ที่จะไปทำพิธีซึ่ง ฤกษ์ที่ไปทำพิธีในวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับ ฤกษ์ทำพิธีก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับที่ค่อนข้างดึกหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คลิปนี้ผมก็จะทำก่อนแล้วก็จะปรับปรุงคลิปเสร็จก็โพสต์ขึ้นไป จากนั้นเนี่ย มันก็จะมีเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเตะค่ำคืนวันเสาร์ ต่อเช้าวันอาทิตย์ ช่วงเวลาที่มันเตะก็ใกล้เคียงกัน จริงๆเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะครับตามกำหนดเวลาเนี่ยมันก็จะเตะประมาณสัก ตี 3แต่ปรากฏว่าเวลาเตะเนี่ยมันร่นมา15นาที ซึ่งผมเองก็ตื่นมาเตรียมงานเนี่ยตั้งแต่ ตี 1:10 นาทีแล้วก็ มา ไล่ดูรายชื่อ พอเห็นรายชื่อก็ มั่นใจเลยว่า liverpool ไม่รอด แล้วก็เชื่อว่า อาร์เนอร์เองไม่ได้ตัดสินใจผิด ในการที่จัดตัว นักเตะที่ ค่อนข้างอ่อนในเกมนี้ นะครับ ส่วน ลูกค้า ที่ร่วมทำบุญมา ผมก็จะเตรียมวัตถุมงคลไปให้นะครับก็มีนัดไว้อยู่3ท่าน ครับ เดี๋ยวก็จะเจอกันที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ ผมก็จะเตรียมวัตถุมงคลไปนะครับส่วน พวกที่ผมส่งวัตถุมงคลไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยน่าจะได้รับของกันแล้วนะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงว่า ในการจัดตัวเนี่ย มีกูรูบางท่าน ก็ทางฝั่งโน้นนะครับ ที่อังกฤษ ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาร์เนอร์เนี่ยจัดชุดอ่อนจนเกินไป แต่ถ้าเรามาพิจารณา การจัดลำดับความสำคัญ หลักของการบริหารเรื่องหนึ่งก็คือการจัดลำดับความสำคัญ เพราะตอนนี้เนี่ยมีนักเตะที่เจ็บอยู่เนี่ย8คนนะครับก็มีสัญญาณที่ดีที่น่าจะกลับมาได้เนี่ย2คนก็คืออลิซง กับ กราฟนะครับและกราเฟนแบกดังนั้นเนี่ย การที่ไม่เสี่ยง เอานักเตะที่มีศักยภาพมาก ลงไปเล่นในเกมนี้เพราะ ตัดปัจจัยเสี่ยงที่นักเตะจะเจ็บเพิ่ม ก็เลยจัดรายชื่อตามนี้ก็คือเฟรดดี้ วูดแมน แทนที่จะเป็นจอร์จี้มาบาราซีรี นะครับ เจ้าโรโบนะครับแต่เจ้าโรโบในเกมนี้เนี่ยเล่นไปแค่67นาทีซึ่ง ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่เจ้าโรโบเนี่ยจะได้ลงเล่น ในเกมที่จะเปิดบ้านรับแอสตันวิลล่า ตี 3ของค่ำคืนวันเสาร์ก็คือเช้าวันอาทิตย์แหละนะครับ โจโกเมสนี่ เป็นตัวสำรองที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็มิลอสเคอร์เคสก็อยู่เต็มเกมแสดงว่า ในวันเสาร์นี้เคอร์เคสไม่ได้ออกสตาร์ทแน่นอนนะครับ คาวินเลมซี่ซึ่งเป็น นักเตะที่เรา ซื้อมานานแล้วจากอบดีนแต่ ยังไม่ได้ใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีเพราะเจ็บอยู่เรื่อยเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็กลับมาลงเล่นได้ แล้วก็เจแมกกานะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เล่นไปถึงนาทีที่67ก็ถูกเปลี่ยนออก ก็มีแนวโน้มว่าจะถูกเก็บไว้ใช้ในเกมที่ จะเปิดบ้านรับแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีก เทรแนวนี่อันนี้ก็เป็นนักเตะชุดเด็กอยู่แล้วนะครับ ที่ได้ลงไปสัมผัสสนาม แล้วก็วาตารุ เคซ่า ริโอแล้วก็คีแรนมอริสันนะครับซึ่ง คีแรนมอริสันเนี่ย ก็ถูกเปลี่ยนออกนาทีที่67แต่เชื่อว่า นักเตะที่จะนั่งข้างสนามเนี่ย ในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอวิลล่าก็ ไม่มีรายชื่อคีแรนมอริสัน ค่อนข้างแน่นะครับ ดังนั้นเนี่ย นักเตะที่เหลือเนี่ยนะครับยิ่ง มีโอกาสลงสนามในพรีเมียร์ลีกน้อยยิ่งกว่า ที่เป็นตัวสำรองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ถือว่า อาร์เนอร์ทำใจไว้แล้วสำหรับเกมนี้ เพียงแต่ว่าสกอร์ที่มันแพ้เนี่ยมันห่างมากเหลือเกินแต่ถ้าดูในรายละเอียดเนี่ยมันก็เป็นความผิดพลาดแบบเดิมๆนะครับ แม้ว่ามาเล่นกับชุดเด็ก มิลอสเคอร์เคสก็เต็มไปด้วยความผิดพลาดนะครับแล้วก็เด็กที่เพิ่งได้สัมผัสเกมในสภาพบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากแต่ปัจจัยบวกก็มีนะครับ อย่างนักเตะหลายๆคนที่ไม่ได้เห็นเลยเนี่ยเห็นชื่อยังหวั่นๆอยู่อย่าง เคทกอร์ดอนนะครับผมว่าลงมานี่ก็โอเคนะดูดี เทรนต์โคนโดตี้ อันนี้ผมก็มองว่า ดูวูบวาบใช้ได้อยู่นะครับมีหลายๆคนเนี่ยที่เห็นเนี่ยโอเคเพียงแต่ว่าการที่ ไม่ได้เล่นด้วยกัน กับทีมที่เขาเล่นด้วยกันมาเป็นปกติอยู่แล้ว จังหวะที่มันคลาดเคลื่อน ความเร็วของการสอดประสานกันเนี่ย ต่างกันแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันก็แสดงเห็นถึงความแตกต่างแล้วความเข้มข้นในวิธีการเล่นผมมองว่าทำให้พาเลส สามารถ ผ่าน liverpool ไปได้ ด้วยสกอร์ที่ ห่างเยอะที่สุดแล้วในซีซั่นนี้ ก็คือบุกมาชนะ liverpool ถึง 0-3 อ่ะทีนี้ มาดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆก่อนนะครับ อย่างกริมบี้เนี่ย เตะ ค่ำคืนวันอังคารแพ้เบรนท์ฟอร์ดแบบสบายเลยนะครับ0-5นะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดก็เข้ารอบต่อไปซึ่งมีทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย เข้ารอบต่อไปในรอบ8ทีมถึง7นะครับแล้วก็มีทีมจากลีกล่างก็คือคาร์ดิฟเนี่ยครับ ซึ่งถ้านับ พรีเมียร์ลีกก็คือเบอร์1เบอร์2ก็คือแชมเปี้ยนชิพนะครับลีกวัน ก็คือเบอร์3นะครับคาร์ดิฟเนี่ยเป็นทีมที่อยู่เลเวลที่3นะครับ ทีนี้ วีคอม เสมอกับฟูลแลม 1-1 แต่คู่นี้เนี่ยดวลจุดโทษฟูลแลมก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์5-4นะครับแล้วก็เร็กแฮม เจอคาร์ดิฟซึ่งคาร์ดิฟเองเนี่ยอยู่ในลีกที่ต่ำกว่าแต่บุกมาชนะได้นะครับในเกม ค่ำคืนที่เป็นเวลดาร์บี้ ก็เลยทำให้เข้ารอบต่อไปก็เป็นทีมลีกล่างทีมเดียวเท่านั้นเองที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้ ใน ค่ำคืนนี้นะครับ ที่ เตะจบกันไปพร้อมๆกับ liverpool เนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็เอาชนะไบรตันได้ 2-0 แล้วก็ liverpool ก็แพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 ที่ผมได้ทนดูแบบสดๆนะครับแล้วก็ ต้อง มาถ่างตาทำคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ซอนซียิงนำไปก่อนแต่ว่าก็ถูกแมนซิตี้ซึ่งก็จัดชุดเล็ก เกือบทั้งหมดนะครับน่าจะแทบ ทุกตัวเลยที่ซ้ำไปนะครับยิงไล่ตีเสมอมาแล้วก็แซง ชนะไป 3-1 นะครับแล้วก็วูฟ กับเชลซี ก็ยิงกันถล่มทลายนะครับ 3-4 นะครับแล้วก็ นักเตะของเชลซีก็เจอใบแดงนะครับ นิวคาสเซิลก็ชนะท็อตแนมสเปอร์ได้ 2-1 ดังนั้นเนี่ยก็จะเหลือทั้งหมด 8 ทีมก็แบ่งเป็น 4 คู่นะครับก็ ทั้งหมดเนี่ย จะไปเตะวันที่ 16 17 ธันวา อาร์เซนอลจะเจอคริสตัลพาเลซซึ่ง คู่นี้เขาเจอกันมาก่อนแล้วนะครับพาเลซนี่จะมีอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับก็คือ เตะกับทีมไหนอยู่เนี่ยแล้วก็มีโอกาส ย้อนกลับมาเจอกันอีกในระยะเวลาที่ไม่ห่างนักอย่างเช่น มาเจอ liverpool แล้วก็เอาชนะ liverpool ได้แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับแทนที่จะล้างตาก็เลยกลายเป็นเลือดเข้าตาไปนะครับ พาเลซกับอาร์เซนอลเนี่ยจะเจอกันอีกนะครับเคี่ยวเจอเคี่ยวนะครับน่าสนใจนะครับ แล้วก็คาร์ดิฟจะเปิดบ้านเจอเชลซีซึ่ง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเชลซีเพราะว่าเสียประตูให้วูฟเนี่ย ถึง3ประตูเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเชลซีก็ rotation นะ แล้วก็แมนซิตี้เจอเบรนท์ฟอร์ด ผมว่าคู่นี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ก็เคยเล่นได้ใกล้เคียงมากๆกับแมนซิตี้นะครับแพ้แบบไม่ขาดนะครับแพ้แค่ 0-1 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเจอฟูแล่ม ก็ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าดูตอนนี้ถ้าให้ชี้เลยว่าทีมไหนเนี่ยจะเข้ารอบรองเนี่ยก็มีนิวคาสเซิล มีแมนซิตี้ อาร์เซนอล แล้วก็เชลซีนะครับ ก็เนี่ยเป็น ทีมที่ผมไล่ชื่อตามนี้แหละนะครับ เตะ ก็ระหว่างวันที่16กับ17นะครับก็จะแบ่งคู่กันเตะ เพื่อที่จะให้ ได้สัดส่วนของการถ่ายทอดนะครับ ทีนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า อาร์เนอร์เนี่ย จัดตัวอ่อนเกินไปก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ย แพ้แบบขาดเลยแต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าปัญหาที่มันแฝงอยู่ มันทำให้อาร์เนอร์เนี่ย ต้องทำใจจัดตัวแบบนี้แหละเพราะจริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย นักเตะที่เป็นชุดอ่อนของเราเนี่ย มันมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่านี้นะครับศักยภาพที่สามารถไปเป็นตัวจริงให้ทีมอื่นได้นะครับหลายคนเลยนะครับ อย่างผู้รักษาประตูเนี่ยควิป ผมว่านาทีนี้นะครับถ้าเทียบกันควิปกับมาวาราซิลี่ควิปดูดีกว่าในภาพรวมนะครับเพราะว่าการใช้เท้าปฏิกิริยาการเซฟการเคลื่อนที่ออกมาบีบมาตัดควิปทำได้ดีกว่ามาราซิลี่เนี่ยกำลังเรียนรู้แล้วก็กำลังพัฒนาตัวเองอยู่นะครับฮาวิเอลิสตอนนี้เนี่ยถูกปล่อยยืมไปที่แอสตันวิลล่า ภายใต้เงื่อนไขก็คือยืมบวกซื้อขาดแต่จำนวนเกมมันต้องได้ แล้วปรากฏว่าตอนนี้ก็ถูกอูไนเอเมรี่ดองนะครับ เยเลนควานซ่าถูก ขายไปให้ เบลริเวอร์คูเซน คอตาซิมิคาสก็ถูกขายออกไปให้ AS โรม่า แล้วก็ คอนเนอร์แบรดลีย์เอง ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นนักเตะชุดเล็ก เพราะว่า เทรนต์เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันก็ถูกปล่อยไปให้กับลียงนะครับแล้วก็เจมส์แมคคาเนล ก็ถูกปล่อยไปให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทำให้ ตัวที่อ่อน ก็อ่อนยิ่งกว่าเดิมอีก นี่คือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราเสียนักเตะที่ มีคุณภาพที่เป็นตัวสำรองที่ดี ออกไปแล้วก็มีนักเตะรุ่นใหม่ที่ คุณภาพด้อยกว่าชุดที่เราปล่อยไปนะครับดังนั้นเนี่ยการแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าดูภาษากายดูสีหน้าสีตาของอาร์เนอร์เนี่ยไม่ happy แต่ถ้าดูเทียบกับ เกมที่แพ้ล่าสุด ใน premier league นะผมว่า สีหน้าสีตาเนี่ยไม่เครียดเท่า เกมที่แพ้ใน premier league ในเกมที่ 4 ติดต่อกันนี่แหละนะครับแล้วก็กำลังมีเกมที่ 5 ซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยก็มี ผลงานใน 5 เกมหลังเนี่ยโอเคเลยนะดังนั้นเนี่ย เป็นที่หวั่นๆอยู่เหมือนกันจะต้อง ตื่นมาดึกๆแล้วก็มาทนดูอะไรที่มันทรมานจิตใจร่างกายนะ โอ้โหแล้วก็ ผมเอง มีนัดวันเสาร์ก็ค่อยชั่วหน่อยนะครับบอลเตะเสร็จ ผมก็สามารถนอนตื่นสายได้ในวันอาทิตย์แล้วก็ผมก็เดินทางกลับ ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าอาร์เนอร์ ดูภาษากายเนี่ยจะเครียดไม่เท่าแต่บังเอิญบรรยากาศในสนามที่มันมีฝนตกด้วยอากาศหนาวด้วยเนี่ย มันก็เลยดูแบบอากาศมันดูอึมครึม แต่ถ้าดูสีหน้าสีตาความเครียด จะเห็นว่าอาร์เนอร์เนี่ย เครียดในเกม premier league มากกว่าเยอะ อ่ะทีนี้ถ้ามามองเหตุผลที่แท้จริง การที่เราแพ้คริสตัลพาเลซเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันแพ้เพราะ ทีมเวิร์กความสัมพันธ์แล้วก็ mindset และรูปแบบวิธีการเล่น ผมมองว่า ภาพรวมๆที่พูดไปเนี่ยคริสตัลพาเลซเนี่ยเคี่ยวแล้วก็จริงจังไม่ว่าจะเจอกับ liverpool ชุดไหนเนี่ยเขาจริงจังแล้วก็เล่นแบบเข้มข้นผมว่าชุดใหญ่มาเจอพาเลซชุดนี้เนี่ย ก็ เอาชนะได้ยากเพราะจริงๆพาเลซเนี่ยไม่ได้อ่อนลงกว่าเดิมเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะดูนักเตะเนี่ย เขาเล่นทั้ง premier league ทั้งบอลถ้วยซึ่งเขาไม่ต้องเตะบอลถ้วยมากนัก แต่ว่าเขามีการเล่นในรายการยุโรปอยู่นะครับแต่ถือว่าเขาก็โอเคอยู่ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่า ความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันของพาเลซดีกว่าแล้วก็ mindset เขาดีกว่าเขาเคี่ยวเขาจริงจัง เราในทุกช็อตในทุกรายละเอียดเนี่ย พาเลซ ทำได้ดีนะครับก็คือ เขาเล่นในรูปแบบที่มันดุดันกว่าเข้มข้นกว่า ก็เลยทำให้เราอ่ะ ด้วยนักเตะที่เป็นละอ่อนซะส่วนใหญ่แล้วก็ การเล่นด้วยกันเนี่ยมันน้อย ความเข้าใจกันมันไม่เยอะพอแล้วก็ประสบการณ์ ถ้าจะดูนักเตะที่มีประสบการณ์เนี่ยมีนักเตะที่มีประสบการณ์อยู่ไม่กี่คนเองของเรานะครับซึ่ง อยู่ในสภาพที่โอนไปเอ็นมาเหมือนกันอย่างวาตารุเนี่ย ก็ชุลมุนวุ่นวาย ถ้าด้วยองค์ประกอบในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยวาตารุเนี่ยก็จะดูดีกว่านี้นะครับโจโกเมส ถ้ามีองค์ประกอบที่เข้าใจการยืนตำแหน่งมากกว่านี้ ผมก็มองว่าเกมนี้ liverpool จะแพ้ไม่ถึง3ลูกนะครับแต่ว่า มันก็เกิดขึ้นแล้วเพราะว่า ลูกที่3เนี่ย มาเกิดช่วงนาทีที่ 88 จาก นักเตะเยาวชนซึ่งลงสนามไปแล้วก็ไปเจอนักเตะที่เป็นตัวหลักของคริสตัลพาเลซอยู่แล้วนะครับ พาบอลจี้เข้าหาแล้วก็แตะออกขวาก็ยิง ดังนั้นเนี่ย ด้วยสภาพองค์ประกอบต่างๆ ปัจจัยพวกนี้แหละคือความพ่ายแพ้ ถ้าเป็นนักเตะชุดใหญ่จริงๆผมก็ว่ายากที่จะชนะพาเลซได้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยด้วยประสบการณ์ นักเตะที่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะประคับประคองตัวเองได้ดีกว่า แต่นักเตะชุดนี้เนี่ย เล่นด้วยสภาพสนามและบรรยากาศแบบนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเพิ่งลงไปสัมผัสสนามครั้งแรกด้วยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าผลลัพธ์ออกอย่างนี้เนี่ย ก็เข้าใจได้นะครับ ถ้าถามว่าจุดที่ดีมีอะไรก็มีนักเตะหลายคนที่กลับมาและดูดีนะอย่างเคทกอร์ดอนเนี่ย ผมว่าเฮ้ยเข้าท่าเลยนะ ดูมีความปราดเปรียวมีลูกหวือหวาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าพอไปเทียบกับคีแรนมอริสันเนี่ย มันต่างกันถ้าใครยังจำได้เนี่ยเคทกอร์ดอนตอนลงใหม่ๆเนี่ยนะครับ มันก็จะดูคล้ายๆคีแรนมอริสันนี่แหละนะครับ ก็คือ ดู เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายแต่ว่าเคทกอร์ดอนเนี่ยดูมีมิติมากกว่าเพียงแต่ว่า องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันทำให้การเล่นด้วยกันเนี่ย มันไม่ดีพอไม่มีการวิ่งประคองไม่มีการ สอดเติมในจังหวะที่เหมาะสมอย่างหลายจังหวะนี่นะครับบอลได้เปรียบแต่ว่า ไปข้างหน้า ผู้เล่นของเราเนี่ยไม่มีใครเติมเลย ก็เหลือผู้เล่นของเรา ไปกับบอลคนเดียวเคียซ่าบ้างลิโอบ้างนะครับไปแบบนั้นมันก็ไม่เหลือนะครับก็โดนลุมบีบแล้วก็เสียบอลนะครับ ถ้าดูอย่างนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเครียดนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยผมเฉยๆเพราะว่าผมทำใจอยู่แล้วผมคิดว่าทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือจัดชุดแบบเมื่อคืนนี่แหละ นะครับ มันโอเคสุดแล้วนะครับ15 นาทีแรกเนี่ยที่ดูดีคือเล่นเข้มข้นดุดันมันให้อารมณ์เหมือนกับดู liverpool ในยุคที่เยอร์เกนคล็อปคุมอยู่ ก็คือการ pressing การ พุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้อย่างหิวกระหายแล้วก็ดุดันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ดีพออย่างต่อเนื่อง ไอ้พวกนี้เนี่ยมันต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่เล่นด้วยกันมานานๆนะครับถึงจะทำได้ดีเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปรับปรุงคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นไปนะครับ ส่วน ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปตามไปเลยครับ สวัสดีครับอีกครั้ง